อีกห้านาทีก็นอนแล้วนะ อ้าว งั้นทีมไอทิวไอทีอีดับเบิลยูกลายเป็น เออ ชื่ออะไรนะ
เอามังกี้
ปลาดุกป่ะเนี่ย
เอามังกี้อะไรนะ อะไร
เอิมอะไรวะ ไม่รู้จักวัดรองกาย เดี๋ยว เดี๋ยววัดรองกายได้จะกลายได้ เดี๋ยวได้กลายเป็น กายตุ๊ดเอ๊ะตุ๊ดกายสองนะฮะคุณตุ๊ดกายสอง เออ โดนด้วยเลยเป็นไงล่ะ อีกห้านาที ใครใครไม่โดนแข่งยังต้องโดนมาด้วย ผมนี่เล่น ไลน์ <laughs> เล่นไลน์เลยอะ โอ้ ของผมนี่เกาไข่ลอยยังได้เลยอะ เฮ้ยไอเกมอะไรอะ น่าเล่น ไม่แต่เล่นไม่ได้เล่นผ่านเว็บ เออนะพร้อมแล้วนะนายเอ็มขี้ไม่ลาด <laughs> เว้ย เหมือนกับแกล้งคนยังไงไม่รู้อะ
เป็นตะวันเลยไง
เอาไปสองเลย ไม่เหมือนอ่ะ ใช่เลย
เวส เวส ไปกับอันอันหนึ่งที่มันขำจะตายกันอะ
เฮ้ย เงียบแล้ว หลับแบบไม่รู้ตัวหลับแบบไม่รู้ตัวเป็นไรฮะแต่โดนเรียกโดนเรียกอะไรวะ กายตุ๊ดสองแบบไม่ตัวนี่ช่วยไม่ได้นะ แบบขอคุยกับแฟนก่อนจะได้ ไม่ง่วงอืม ของผมนี่แฟนแฟนไม่อยู่แล้วหาทำไงดี
แฟนไม่อยู่
คุยกับตัวเอง
ไม่แฟน
กับ
ไม่แฟน
แป๊บ แฟนหนูหายแต่ค่ะโอ้โหอย่าทำร้ายจิตใจ ไอ้คุณกายแม่งหลับไปแล้วว่ะ โอ้แม่งถีบคุณกายออกจากห้องก็ไม่ได้เซเต เดี๋ยวขึ้นคิวมั่งดีกว่า ขึ้นคิวมั่งเลยเป็นไง <laughs> มอวันกี้ได้ขึ้นคิวมั่งแล้วโอ้โหภูมิใจเหลือเกินได้ขึ้นคิว ภูมิใจตรงไหนวะ อุ้ยอยู่อันดับสองแล้วโว้ยสังงานอะหายหาย
ดับแล้ว
หาแบบ สงสารไฟไฟไหม้ไอ้ไฟ พูดผิดไฟไหม้บ้านแกดิ
ไอ้
อ่ะ กลับ เอาลงเอง เฮ้ยมันลงเองเว้ยสุดยอดอ่ะ กายมันยังอยู่ปะเนี่ย อ่าอ่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ขนาดนี้ เออเกมนี้เคยเล่นไอ้ไอ้แตงกวาเกมนี้เราก็เคยเล่นเลย อือหือ หญิงกล้ามโตเว้ยเอลซ่าใครดู Fairy Tail มั่งเอลซ่าเว้ย <laughs> เอลซ่า ผมเป็น องเลย วันนี้ก็อยู่กับผมนะดีเจมามอนกี้ไปเปลี่ยนชื่อแป๊บ มานะผมไปเปลี่ยนชื่อแป๊บนึง วันนี้อืม วันนี้อากาศแจ่มใสวันนี้อากาศแจ่มใสฮัลโหลหนึ่งสองหนึ่งสองได้ยินไหมครับผม
เก็บก่อน
อ้าวแม่งไม่มีใครได้ยินเลยไม่มีใครรับมุกด้วยครับ ขนาดเรียกทั้งวัน สอง เรียกทั้งวัน ได้ยินเอาเป็นไงเปลี่ยนชื่อจากมาวันกี้กันมา ไอ้ที่อะไรวะ กลับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่หว่า ไปเถอะ ขี้เกียจออกแล้ว โอ้เกมนี้เราก็เคยเล่นด้วยแต่ว่าเราเลิกไปแล้วอะ วันนี้ว่าเราเล่นตอนนี้เราเล่นเว็บแล้วเป็นไรไม่รู้ว่าถ้าเล่นในเว็บมันจะ ช้าๆเต็งเลย ซื้ออะไรอ่ะพี่ เอ้ย ซื้อเกมอะไรอ่ะ ซื้ออันนั้นเกมฟรีไม่ใช่เหรอฮะ มันเป็นเกมใน Facebook ก็ลองไปหาดูดิ อืม โอ้ยคันโอ้ยเจ็บ โอ้ยเล็บคมที่หายเลยอ้ายเจ็บ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดวิเวสอะไรไอ้เดี๋ยวดิเวสมานี่อืม มีอะไรเหรอ นี่มันดาวเด้อ
เดี๋ยว
อ้าวโอ้หลับไปคนนึงแล้วหลับป่ะ หลับหรือไม่หลับ อย่างน่าโอ้ยน่าเสียดาย ไม่งั้นได้ชื่อใหม่ชื่อว่า อืมตั้งตั้งครับ แตงกวากากี้ โอ้ย ใครหลับอ่ะ พี่ยังจะ โอ้ยพี่ไม่แพ้เด็กหรอกพี่มีทางแพ้เด็ก มีแต่พอมีแต่แพ้เด็กอนุบาล เล่นหมากรุกเลยแพ้เด็กอนุบาลกากชิบหาย พี่ทำไม่เคยเล่นหมากรุกเลย ไม่ได้แตะ ผมเคยกำ ที่ที่นู่นนึงจะกี่โมงโอ้โหดึกมากเลยอ่ะห้าโมง ห้าโมงเย็น กำมันต้องกำหรอกฮะ ตอนนี้เจอที่นู่นต่างกันประมาณ เอ่อ ต่างกันประมาณ ได้ได้มีคนท้าผมเขาบอกว่าแพ้เปลี่ยนไอ้แพ้เปลี่ยนชื่อเป็นนาเดชน์เป็นตุ๊ดนะคะโอ้ไม่เป็นไรผมไม่กลัว ขอให้ผมแพ้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอยู่คนสุดท้ายในห้องนี้ให้ดู ต่างหาก แล้วเราจะรู้กันได้ไงว่าใครหลับใครไม่หลับ เอางี้แล้วกันใครใครผมถามผมถามประมาณ ผมถามประมาณ ผมถามประมาณผมถามแล้วผมจะรอประมาณ หกสิบวินะหนึ่งนาทีอ่ะแล้วถ้าเขาไม่ตอบนี่คือเขาหลับไปแล้วนะแล้วผมจะเตะออกจากห้องเขาว่า ถือว่าโดนไล่ออกจากการเล่นเกมแต่ว่าเตะแค่หนึ่งวิไงเตะออกไปอ่ะ ไม่ใช่เตะแค่หนึ่งวิไงแล้วถ้าสมมติไม่หลับก็กลับมาได้ เออโอเคป่ะเออ เวลเวลอะไร เวลสี่ห้าเฮ้ยในผมผมเวลเก้าห้าเท่าไหร่นี่แหละในโปเกมอนนะผมชอบเล่นโปเกมอนแม่งไปเล่นโปเกมอนแม่งเลย พูดปุ๊บเล่นปั๊บเลย แต่ผมไม่แชร์หน้าจอนะแชร์ไม่เป็น จะลอยเข้าไปทำไมข้างหัวใจ อาสละวิไลงามใจกว่าเทพธิดาไอเล่นมันพีดีป่าวะ โอ้โทษทีนะผมแชร์หน้าจอไม่ได้ไม่งั้นได้ดูได้ดูผมเล่นเออโปเกมอนแน่นอน เล่นโปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน
ไม่ไม่ต้องบอก
อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีโปเกมอนนะเนี่ยจำได้ Fire Red อยู่ Fire Red เพลงที่กายร้องนางฟ้าจำแรงไหมเอาเปล่าเดี๋ยว เอ้ยไม่มีใครมีไมค์แล้วผมไม่อยากร้องเพลงด้วยผมร้องไม่เป็น ชลาวิไลงามได้ประเทศที่ดา โอ้ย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 เอาปิดมาแป๊บนึงอะไรนะ มา คนเล่นด้วยไม่ได้ ผมแชร์หน้าจอไม่เป็นด้วยอ่ะ โทษทีนะ ผมไม่ชอบ ฟังนางฟ้าจำแรง อืมไม่อยากฟังนางฟ้าจำแรงอยากฟังนางฟ้าตัวจริง โอเค เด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  นี่เพียงง้ออ่ะ เดี๋ยวผมจะ cast เกมเล่นมั่งเลย แต่แม่งผม อันนึงนะจำได้ ก็เกมนี้ผมเซ็งหายเลยผมแบบว่าผม ผมแบบผมไม่เนี่ย ผม
รอรอรอ
เกมไม่ได้แม่งโปรแกรมแฟบไม่ยอมเข้า เซ็งเป็ดชิบหายเลยอ่ะ อยากฟังนี่ อืม เขาจะได้เปิดให้ฟังเลยดิ เฮ้ยเฮ้ยโดเรมอนเฮ้ยโดเรมอน <laughs> หันไปดูเจอทำไมพี่เบสพูดไม่ได้อ่ะครับก็พี่ซื้อไมค์มาครับ บ้านบ้านพี่ไมค์ตั้งโต๊ะแบบโคตรดีนะเจ็ดบาทเอง ประเทศที่มันโคตรถูกอ่ะ เนี่ยไอดีมาครับเว้ยยี่สิบบาทประเทศพี่โคตรถูกอ่ะ
ประเทศไทยแม่งบา
นะ ทำไม พูดไม่ได้ต้องไปต้องไปตั้งค่าหรือเปล่าอ่ะ อาจจะต้องไปตั้งค่านะ ทำไมพี่เบสเป็นตุ๊ดได้อ่ะครับอ่าผมกลัวแหละ โอ้ยจะไฟกับผมเหรอ ระวังละกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ชื่อเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เป็นตุ๊ดขับเดาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนายจะได้ชื่อเป็นตุ๊ดขับเดาได้ไหมหรือเปล่า จะ
พวกนี้มาแต่ละคน
นะหรือไม่ไม่แน่ไหมที่ซื้อมาจะ ไม่ผมไม่แน่ใจน่าจะพังครับผมไม่แน่ใจเรื่องนั้น โอ้ยต้องซื้อเชือกไปอันหนึ่งเว้ยเพราะว่าถ้าอยู่ในถ้ำแล้วจะออกไม่ได้ เชือกสำคัญสเปรย์นี้ป้องกันโปเกมอนตามเอ้ยใช้ได้ไหม
รอ
เพราะว่ารำคาญมากเลยโปเกมอนไล่แบบว่าต้องสู้โปเกมอนทุกครั้งเลยรำคาญ
รอ
สเปรย์สเปรย์ป้องกันโปเกมอน เรียบร้อยฮะ
รอ
ค่ะเดี๋ยวจะได้ชื่อนี้
โหล โหล
เป็นชื่อนี้
โหล โหลได้ยินเปล่า อันไหนวะ
ของมันชื่อนี้นะเว้ย ว้าวกล้าไหม โอเคได้ได้ได้ รับรองเล่นกับผมนี่ไม่รอดนะ นี่ ตอนนี้เลยก็ได้อ้าวจะเปลี่ยนเลย <laughs> โอ้โหอันนี้คือจิตใจนี่คือไม่อยากจะสู้เลยใช่ไหมงั้นไม่เปลี่ยนมาเลยเดี๋ยวแคปรูปไป ลงยูทูบ
โหล โหลโหล
ขอ
โหลโหล
มีให้แน่นอน
โหลโหลโหล เทสหนึ่งสองสาม
โอ้นี่
โหลครับ โหลโหลโหล
เอานี่แตงกวามี channel ของตัวเองด้วยเอ้ยแตงกวาขอ
โลโลโล
channel หน่อย เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปดูแตงกวาอัพโหลดคลิปเรื่อง ขอ channel หน่อยแตงกวา เฮ้ยทำไม
โหลโหล
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ไม่มีละเอ้ยอะไรมาดูหน่อย
โหลนี่โหล โหลนี่มา
โอ้ เฮ้ยใครอยากรู้ channel ผมบ้างเว้ยใครอยากรู้บ้าง
โหลโหล
แต่ผม cast เกมกากนะ เกย์
โหลโหล
โอ้สวัสดีคุณเกย์ด้วย <laughs> กล้าทำด้วยเว้ยเออเออต้องต้องต้องเป็นชื่อไม่รู้นะเว้ย
โหลโหล โหลโหล เฮียไม่หายไว้สัตว์
เอาเปล่ากล้าเปล่าเดี๋ยวพวกนี้ต้องมาด้วยชื่อเนี่ยเอา
โหลโหล โหลโหล
ไว้ไม่มีคนโทรมาในสกาย
โหลโหล โหลโหล ไอ้เหี้ยเกม เฮ้ยเฮ้ยเครื่องค้างค้างค้างมันนึงครับ
นะ ก็พี่เขาไม่ว่าผมอยู่แล้วนะเพราะว่า
โหลโหล โหลโหลโหล
แล้วเปลี่ยนชื่อเลยโอ้โหไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
โหลโหล โหล โหล โหล
เดี๋ยวผมแคปรูปไว้ก่อนแล้วกันให้คนที่แพ้ได้ดู
โหลโหล
ว่าถ้าแพ้แล้วต้องเป็นอย่างนี้ น่าสงสารว่ะ
โหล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 
พรุ่งนี้ไปไหนนะ นี่ เรียบร้อย มนุษย์เกย์เราได้เราได้ภาพของมนุษย์เกย์คนหนึ่งแล้วใครใครอยากได้พิมพ์จุดมาส่งมาที่ส่วนตัวผมเลยเดี๋ยวผมให้ดู <laughs> มนุษย์เกย์ <laughs> เล่นเกมด้วยกันไหมครับก็ดูก่อนนะฮะ มันบอกว่าผมไม่ได้ เออผมไม่ได้อนุญาตให้ใช้ไมค์ งั้นน้องต้องไปดูใน YouTube นี่ฮะ YouTube แม่งช่วยได้ทุกอย่างอ่ะ ทั้งจักรยานมอเตอร์ไซค์รถไฟรถเก๋ง อ๋อที่น้องพูดไม่ได้นี่อาจจะรู้แล้วทำไม น้องอาจจะต้องขึ้นคิวก็ได้เพราะมันเขียนว่าเข้าคิวเพื่อพูด เนี่ย น้องต้องขึ้นคิวนะถ้าน้องอยากพูดอ่ะ ลืมลืมนึกถึงเรื่องนี้ ผมขอขึ้นคิวครับว่าได้ไหมครับ อ่าเรียบร้อยแล้วมีคนทำให้ด้วยซ้ำ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
อ่ะลองพูดดิฮะ
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลฮะชื่ออะไรฮะเนี่ยชื่อเอ็มเลยฮะ
ครับครับ
เงียบด้วย
ครับ ฮัลโหลครับพี่ได้ยินผมไหมเนี่ย
ชื่อผมน่ารักกว่าเดิมนะณเดชน์ <laughs> โอ้โห
ฮัลโหลครับฮัลโหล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 
โคตรน่ารักเลย ชื่อณเดชน์เลยเนี่ย
ขอดูไมค์ ฮัลโหลครับฮัลโหล
โอ้สวัสดีณเดชน์นะฮะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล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  ได้ยินไหมครับ
แต่ว่าไมค์ช็อตนิดนึง
อ่าครับครับเดี๋ยวขอดูก่อน
ได้ยินได้ยินไหมโอ้ได้ยิน เดี๋ยวผมขอ ปั๊มปิกาจูผมจะทำให้มันเป็นไลจูให้ได้
ปิกาจู
โอเคโอเคไมค์หายช็อตยัง
ไม่เป็น ปิกาจู
ก็หาช็อตแหละเอ้ยเงียบดิอ่าครับ
อ่าครับครับเดี๋ยว พี่รู้ว่าผมไม่ได้นอนคนท้ายแน่นอนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นอนคนท้ายแน่นอน
กำลัง อะไรนะฮะ
พี่เบสต้องหลับก่อนผม
หลับหลับหลับอะไรนะ
มันถึงจะถูก
หลับก่อนผมเหรอไม่ไม่เชื่อเลยผมผมผมเคยทำสถิติไม่นอนเกือบหนึ่งอาทิตย์ได้เลยอ่ะ
หลา
เกือบนะ เออผมผมผมนอนไปผมทนได้วันเดียวอะที่เหลือผมนอนเลย นี่คือหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะนอนก่อนใคร
นอนนอน
พี่เบส
นอนนอนกับหมอนข้าง
พี่เบสจำ ตื่นถึงหกโมงเช้าเลย
เออตื่นถึงหกโมงเช้าอ๋อแม่ง ทรมาน
พี่หามุกมาเล่นดิจะได้ไม่ง่วง
เอามุกมาเล่นนะ เออ มันขาด อืม กำลังจะเล่นมุกแต่รู้สึกว่าจะเฟล เออ ก็พี่ไม่มีมุกจะเล่นเลยตอนนี้พี่ อยู่ในภาวะแดกกาแฟเยอะเกินไป
<laughs>
สงสัย อือถ้าพี่ไม่มานี่ไม่ต้องกลัวนะฮะพี่ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วฮะท้องเสียขี้แตกอะไร
นั่นแหละ